รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา วันนี้นะคะครูพินมารีวิวกับน้อง SM สมส่วนเลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าเป็นนะคะ SM สมส่วนนะคะเป็นเครื่องดื่มนะคะที่นะคะช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะกินนะคะอิ่มนานแล้วก็เผาผลาญนะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะกับตัวนี้จริงๆเขามีสามรสชาติมีกาแฟชานมแล้วก็โกโก้นะคะตัวตัวนี้นะคะบอกเลยว่านะคะครูพินกินวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะบอกเลยว่าจะช่วยให้หุ่นของเราเนี่ย fit firm ขึ้นและที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่นะคะอยากลดน้ำหนักตัวนี้ช่วยได้นะคะจะเพิ่มนะคะการเผาผลาญให้กับเราด้วยนะคะราคาเขาเบามากเลยค่ะทุกคนค่ะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะปีใหม่แล้วค่ะทุกคนค่ะใกล้ปีใหม่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันนะคะสำหรับใครที่โอ้โหเฮ้ยฉันอยากดูแลตัวเองนะคะเพื่อที่จะต้อนรับนะคะสิ่งดีในปีใหม่เอา SM สมส่วนนะคะไปกินค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นรสชาติโกโก้นะคะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากนะคะทุกคนค่ะนี่เลย กลิ่นเขาหอมมากกินนะคะก็กินหลังอาหารนะคะเช้าหลังอาหารกลางวันหรือว่าจะกินแบบผสมก็ได้ชานมผสมโกโก้ชานมผสมโกโก้อ่ากาแฟอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าอ่าหลายคนนะคะกินไปน้ำหนักลงกันแบบเยอะมากเลยนะคะกับตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวกาแฟชานมด้วยนะคะบอกเลยอ่าบอกเลยกินแล้วหุ่นดีจริงนะคะรีวิวเยอะมากส่วนตัวครูพินเนี่ยกินแล้วนะคะเมื่อก่อนใส่เสื้อผ้าไซส์ L นะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นไซส์ S ไซส์ M จะใส่ได้นะคะเออนะคะตัวเล็กลงนะคะหุ่นมัน firm ขึ้นเนาะกับตัว SM สมส่วนของเรา อืม อร่อยมากเลยนะคะทุกคนคะ กินช่วงเช้ากับช่วงนะคะกลางวันกำลังดีเลยนะคะกับตัว SM สมส่วน สำหรับใครที่นะคะอยากเฮ้ยฉันอยากลดน้ำหนักจังเลยนะคะครูพินแนะนำนะคะกินขั้นต่ำสักหนึ่งเดือนค่ะถ้าเราจะกินวันละสองซองนะกล่องหนึ่งก็ตกกินได้ห้าวันถูกต้องไหมคะถ้าเราจะกินหนึ่งเดือนเอาไปเลยค่ะหกกล่องนะคะหกกล่องหรือถ้าจะซื้อในราคาตัวแทนแนะนำสิบเอ็ดกล่องค่ะในราคาเพียงแค่ประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะคะได้ราคาสมาชิกเลยคุ้มกว่ากันเยอะนะคะอ่าถ้าเรามาซื้อสิบกล่องอย่างเงี้ยมันไม่ถึงมันไม่ถึงเรทตัวแทนไงมันต้องสิบเอ็ดกล่องนะคะสิบกล่อง สามพันเก้าร้อย สิบเอ็ดกล่อง สามพันหกร้อย นะคะเลือกเอานะคะว่าเราจะเอานะคะราคาไหนนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองกินเอาไปกินก่อนนะคะสามรสชาติก็ได้นะคะกล่องหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนคะวันนี้ครูพินไปแล้ว